สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ้าจะรุ่นครับผม คลิปนี้ก็มีพี่น้องสอบถามเขามาหลายเนาะครับว่าเป็นยังไงเนาะอากาศบ้านเฮาสิหนาวหรือสิร้อนเนาะซั่นมันเป็นยังไงคือเป็น สิหนาวกับบ่หนาวสิร้อนกับบ่ร้อนแต่ว่าเป็นพ่อเฮิมๆนี่ว่านะว่า <laughs> อ่า คือจังซี่ครับระหว่างวันที่ยี่สิบ ถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวานี่นะครับ ความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศประเทศจีนนะครับ เริ่มจะแผ่ลงมา เพราะฉะนั้น จะมีลมนะครับช่วงนี้บ้านเราจะมีลมความเย็นจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปนี้นะครับ อากาศจะลดลงเรื่อยๆ เพราะนั้นพี่น้องเตรียมดูแลสุขภาพให้ดีเลยนะครับ กลางวันเนี่ยจะรู้สึกว่ามันร้อนนะครับแต่ก็สิมีลมแห้ง ระมัดระวังเรื่องการใส่ฟืนใส่ไฟ ใช้ฟืนใช้ไฟนะครับ ด้วยความระมัดระวังอากาศแห้งแล้ง นะครับ แล้วก็ความเย็นนะครับ จะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆทุกมื้อนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบวันนี้ละนะครับวันแต่วันที่ยี่สิบ อุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆนะครับ คาดว่าปีใหม่หนาวแน่นอนนะครับ พอดีก็เลยเอาข่าวมาฝากมาตอนพี่น้องเรื่องของอากาศนะครับ หลายๆท่านนะก็ ไปพ้อกันอยู่ระหว่างทางเพิ่นก็สอบถามนะครับ เป็นตาหนาวบ่บ้านเฮาจ้าจะรุ่นนะครับ ผมก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่า หนาวนะครับ อากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับ แล้วก็จะมีลมในหลังเห็นบ่ครับมีลมกันโชกกับต้นไม้เฮาเนี่ย จะมีลมกันโชกแรงนะครับ จังไดก็ดูเตรียมตัวดูแลสุขภาพนะครับ ใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงระวังระวังจะเป็นไข้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ อากาศจะเย็นลงเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นี้ดูแลสุขภาพครับ สวัสดีครับ